แจ้งแจ้งมาต้องมาหาหมอละมาดังไฟฮะ
สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้นำบรรยากาศนะครับการ สุมไฟไล่ยุงให้กับวัวนะครับ ในคอกบ้านๆของกระผมนะครับ ตอนนี้เหลือวัวประมาณสักหกตัวนะครับ หกเจ็ดตัวนี่แหละครับ รวมเจ้าตัวเล็กด้วย หลังจากที่เรา นำวัวไปผูกไปมัด ด้านนอกคอกนะครับ ตอนกลางคืน แล้วก็นำมาผูกไว้ใต้ถุนหลังคานี่แหละครับ สุมไฟไล่ยุงแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ควันไฟครับ ควันไฟก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทั้ง ยุงทั้งริ้นทั้งไรนะครับ โดนควันไฟเข้าไป <laughs> ก็อย่างน้อยๆก็ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่แหละครับ ภูมิปัญญาที่เราสืบทอดกันมานะครับ สุมไฟไล่ แมลงให้กับวัวครับท่านผู้ชม เป็นการจัดการคอกแบบบ้านๆแบบประหยัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ คอกของผมนะครับ ตอนกลางวันผมก็จะนำมาผูกมามัดมาล่ามไว้ตามท่อ ซีเมนต์นะครับ ตามวงซีเมนต์แบบนี้นะครับ เจ้าโบนัสของเรานะครับ อายุสองเดือนแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีพื้นที่ได้วิ่งได้เล่นนะครับ ตอนกลางวันนำมาผูกไว้ ด้านนอกนะครับ ตอน กลางคืนหรือตอนเย็นๆก็นำไปผูกไว้ ใต้หลังคานะครับ เพื่อ หลบฝนนะ หลบฝน เพื่อฝนตกมาวัวจะได้มีที่หลับที่นอนครับ หลังจากที่ปรับปรุงคอกนะครับ บรรยากาศก็ดีขึ้นนะครับ วัวมีที่หลับที่นอนนะครับ เดิมทีเนี่ยทำเป็นล็อกๆ เป็นช่องๆ ให้วัวเขากินเขานอนเขาขี้อยู่ในที่เดียวกันนะครับ มันก็ชื้นแฉะครับท่านผู้ชม เลอะเทอะไปหมดนะครับ หลังจากที่มีวิธีการบริหารจัดการแบบใหม่ ขยายคอกให้กว้างนะครับ นำมาผูกมามัดมาล่ามไว้ด้านนอกตอนกลางวันตอน ส่วนตอนตอนเย็นตอนกลางคืนเราก็นำไปผูกไว้ ใต้ร่มใต้หลังคาแบบนี้นะครับ วัวก็มีที่นอนนะครับ มีที่หลับที่นอนทำให้สุขภาพวัวดีขึ้นครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเย็นๆครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ คุณปู่ก็จะ มาสุมไฟไล่แมลงให้กับวัวทุกวันนะ ก็ใช้ได้ครับ นะ ใช้ได้ ท่านผู้ชมนะครับ ที่คอกของท่านผู้ชมใช้วิธีการจัดการแบบไหนสำหรับคอกอาจารย์หนานต่อยคอกบ้านๆก็ประมาณนี้ <laughs> ไงก็นำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับผม อยากจะได้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังใจอยากรู้ว่า พันคนติดตามเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ใกล้แล้วครับท่านผู้ชม ยังไงก็ช่วยอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ ผมอยากรู้จริงๆว่าได้พัน Subscribe แล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> รอลุ้นอยู่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็พยายามสรรหาคลิปสรรหาการเลี้ยงวัวราคาวัวมาฝากท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หนานต่อยอ่าวันนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับยังไงก็ ฝากอาจารย์หนานเจาะอาจารย์หนานต่อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ